นะครับ อาปลูกมันจังไดหัวสิใหญ่ปลูกมันจังไดจังสิงาม คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุขคนครับ คลิปนี้มาหน้ามาให้คือเก้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาถอนลำมันไว้เนาะครับพี่น้อง ไปจะปลูก ไปจะปลูกเนาะพี่น้องไว้จะปลูกต่อ ครับ แล้วก่อนจะไปเก็บ ลำมันถอนลำมันนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปหากินส้มหมักท่านพี่น้อง เห็นว่าต้นหมักท่าน นกดกพี่น้อง เดี๋ยวเก็บหมักท่านมากินส้มน้ำกันพี่น้องช่วงพักนะครับ วันนี้มาถอนลำมันครับพี่น้องถอนลำมันเมื่อยกับสิพาพี่น้องกินส้มหมักท่านพี่น้อง เก็บหมักท่านพี่น้องหมักท่าน โดน ต้นมันก็ได้ กับวันนี้พาพี่น้องมาเก็บหมากท่านได้พี่น้องต้นหมากท่านพี่น้อง ดกดก ครับ พุ่น เดี๋ยวพามาเก็บหมากท่านครับ หมากท่านสมครับบหวานเป็นเลย ครับพี่น้อง ดกครับพี่น้องท่าน ตอนหน่วยบะใหญ่ดกดก ท่าน วากขี้ดินอยู่ ครับลำมัน ครับลำมันที่นั่นนะครับพี่น้อง ลำบ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าตาที่ดีอยู่พี่น้อง นะครับ ป้องที่ดีตาที่ดีเนาะครับ นี่ลำมัน ที่ที่เอาไว้เฮ็ด ปลูกไว้ ที่ที่เอาไว้ปลูกต่อไปพี่น้อง หอบมันพี่น้อง เตรียมมันไว้จะปลูกฤดูกาลมันใหม่ ครับ เตรียมเตรียมลำมันไว้พี่น้อง เอาไว้เพื่อปลูก ปลายมันนะครับลำลำบ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าตามันก็ที ตามันทีดี คือปลายมันต้องมันถึงดินพี่น้องเพราะฉะนั้นมันสิตาย นะครับ ปลายมัน ปลายมันต้องให้มันถึงดินเนาะพี่น้องเนาะ พอเขาสิได้ สิได้ สิได้ปลูก ฝนตกฝนลงมาเนี่ยก็สิมาปลูกพี่น้อง ให้ตีนมันหอดดินทั้งเสียพี่น้องบ่ตายพี่น้องคันตีน นะครับเดี๋ยว นี่ครับเอามาเทงต้นไม้ไว้ทั้งสิ้นแล้วพี่น้องเตรียมไว้ปลูกฤดูกาลหน้า นะครับ มาเทิงไว้ นะครับ ปลายมันนะครับเนาะหรือว่าอย่างนี้ก็ ต้นมันครับนี่ที่เขาตัด ให้มันถึงดินนะครับ พี่น้องเนาะ ถ้าบ่ถึงดินมันสิตายพี่น้องมันสิแห้ง ถ้ามัน แล้วมันมันติดดินจังซี่บ่ตายพี่น้อง ฝนตกฝนลงมาก็จะไป ซ้ำปักซ้ำได้สบายสบายนะครับ เอาจังซี่ครับ คันเคินหลายมันสิตายมันสิแห้งนะครับ คือเก็บลำมันไว้ถ้าปลูก ครั้งต่อไปพี่น้อง พื้นที่ปลูกมันบ่หลายดอกพี่น้อง นะครับพื้นที่ปลูกมันประมาณสองไร่ นะครับสองไร่นะครับลำมันอยู่กลางนั้นยังบ่ได้เมียนนะครับ นอนละเกะละกะอยู่พี่น้องอันนี้คือเมียนแล้วนี่พี่น้อง เมียนแล้ว ครับ เตรียม เก็บลำมันไว้ปลูกพี่น้อง อันนี้นะครับพี่น้อง อันแม่นผมให้ข้อมูลผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าปกติผมกะบ่ค่อยได้ปลูกมันบ่ได้นั่นปานใดพี่น้อง คือแต่ก่อนเฮ็ดงานบริษัทเนาะพี่น้องเนาะ วิกฤต อ่าเศรษฐกิจมันวิกฤตแล้วก็สถานการณ์คือพี่น้องรู้จักนะครับผมก็เลยลาออก ลาออกแล้วปีนี้ก็เลยว่าสิ มาเฮ็ดนาพี่น้อง มาเฮ็ดนาแล้วก็สิปลูกมันเสริมนะครับ ดังนั้นต้องกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับบางที ผมอาจจะให้ข้อมูลผิดๆพลาดๆนะครับว่าเพราะว่ามันผมบ่ได้ปลูกประจำน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ คืออันนี้มาเตรียมที่ปลูกนะครับปีนี้สิปลูกอยู่บ้านสิปลูกมันปีนี้ นะครับอาจจะให้ข้อมูลผิดๆถูกๆลำมันนี่ก็เป็นของป่านะครับพี่น้องเนาะ ปีนี้ผมว่าจะปลูกสดสี่ไร่ครับตรงนี้สองไร่เลยทั้งหลังอีกสองไร่เป็นสี่ไร่ ครับปลูก เฮ็ดนาพร้อมปลูกมันพร้อม แต่ก่อนป้าเพิ่นจะปลูกนะครับลำมันนี่ก็เป็นลำมันของป้านะครับเพิ่นก็เอาไว้ให้ เพื่อเป็นแนว นะครับดังนั้นขอออกตัวก่อนนะพี่น้องเด้อ ให้แม่นผมให้ข้อมูลผิดพลาดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่แม่น อ่าแม่นเกษตรกรอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่สันทัดปานใดเนาะครับเฮ็ดงานบริษัทหลายปี อ่าวิกฤตโควิดมาก็เลยลาออก มาอยู่บ้านปลูกมันเฮ็ดนาขายข้าว ข้าวก็ราคาถูกสิปลูกมันเสริมพี่น้องมานี่นะครับเนาะ ผู้ใดมีข้อมูลดีๆก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เพราะว่าผมก็ปลูกแต่ว่ามันก็ลำน้อยหน่อยพี่น้องลำบ่งามตาตามันทีดีนะครับตามันทีดี นะครับ เอาผู้ใดมีข้อมูลดีๆแนะนำผมก็คอมเมนต์มาได้พี่น้องเด้อ อันนี้ผมก็เป็นการ ปลูกไปตาม ปลูกไปตามเขาเอิ้นอะไรอย่างไรปลูกไปตามภาษาแหละพี่น้อง นะครับ บ่มี วิชาการอิหยังมาหลายนะครับเพราะว่าบ่รู้เรื่องปานใดก็ปลูก นะครับอ่าพี่น้อง บรรยากาศมาให้มาหน้าครับ ถอนลำมันไว้ตะปลูกนะครับ ครับผู้ใดมีข้อมูลดีๆนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน ในการปลูกมันปลูกจังใดมันสิงามปลูกจังใดมันสิหัวใหญ่ คอมเมนต์มาให้ในได้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นวิทยาทานให้ ครับ มื้อนี้เกษตรกรมือใหม่มาปลูกมันพี่น้อง นะครับ จากครับจากทำงานบริษัทหลายปีแล้วสิมาปลูกมันพี่น้องผู้ใดมีข้อมูลดีๆซอยคอมเมนต์บอกแนะนำเพื่อเป็นวิทยาทานในการปลูกมันนะเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมลำมันไว้สิปลูกพี่น้อง นะครับ อาปลูกมันจังใดหัวสิใหญ่ปลูกมันจังใดจังสิงาม คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง พี่น้องท่าน ต้นใหญ่เป็นใหญ่โดกดก วากที่ดินอยู่ จะมักท่านพี่น้อง มักทันมักทันพี่น้องมักทันป่า ดินขี้ดินพี่น้อง สำหรับคลิปมาให้มานามื้อนี้นะครับ ก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้องครับเอาบรรยากาศ ทุ่งไฮ่ทุ่งนายามแล้งมาฝากพี่ฝากน้อง มื้อนี้ก็มา เมียน มาเมียนลำมันพี่น้องแล้วก็ เก็บหมักทันกิน ต่างซ้อมมีแห้งพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับเมือง ครับก็อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆสู่ขู่สุขคนนะครับเด้อ จังใดกะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องวรพลอีสานบ้านโนนไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับอยู่ดีแม่งสบายดีสู้ขู่ชน พ้อกันคลิปหน้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงลำลำรวยเด้อพี่น้องสวัสดีครับ